Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับสวปเก้าที่ เล็งเห็นความสำคัญในการที่พระในการพัฒนาสังคมโซเชียลเกียรติธุรกิจใช้บุคลากรทางศาสนาในการพัฒนาสังคมหนึ่งในโครงหนึ่งในหกโครงการนั้นตั้งแต่โครงการที่หนึ่งเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเอาเงินคนรวยมาช่วยคนจนโครงการที่สองโครงการเข้าป่าล่าบุญโครงการที่สามเป็นโครงการพามนุษย์ขึ้นสวรรค์โครงการที่สี่เป็นโครงการ คืนคนดีสู่สังคมโครงการที่ห้าคือโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้ง เพื่อสังคมและโรงพยาบาลที่หกแค่คิดก็ผิดแล้วฉะนั้นวันนี้สอ วปอเก้า ตัดสินใจกระโดดเข้าร่วมทุกโครงการแต่วันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมในการช่วยเหลือประชาชนด้วย ค่ารักษาพยาบาลศูนย์บาทแล้วก็ มอ ต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับสวปเก้าทุกคนที่เล็งเห็นว่า ประชุมแล้วเห็นว่าวัดนี้สมควรได้รับการช่วยเหลือในการให้และแบ่งปันสำหรับ ประชาชนคนตกทุกข์ได้ยากและอีกหนึ่งอย่างสวปอเก้า ได้ประชุมพิจารณาเห็นสมควรที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยหลักที่ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นลำดับแรกสองเป็นผู้เลิศแห่งการให้และการแบ่งปันสามเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ฉะนั้นเห็นความตั้งใจความพยายามและความรับผิดชอบของสวปอเก้าในวันนี้ชื่นชม แล้วก็ ตื่นเต้นดีใจที่ มี หนึ่งกำลังใจที่เป็นสถาบันหลักของประเทศไทยที่ให้กำลังใจพระพุทธโชคในการทำความดีแห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป จะค่อยออกทีวี
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง